อืม อ่ะเสียงอึ้งก็แตกสวดๆอยู่
โอ้ยว่าแตกสวดสวดดังตุ้มแม่ลงไปหมดปั๊มแดมปั๊มแดม
ปล่อยไว้ฮอดห้ากิโลเว้ย
เสาห้องอีกเสาห้องอยู่ในบัดนี้ห้องอยู่
อืม พี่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 ๆเห็นน้องเกิดใหม่พี่พี่ๆตื่นเต้น
แอบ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 
ดูสิ ส่องทางดูน้อง
นู่นนู่นดูน้ำว้า
ห้องเลย ทุกปีไปห้อง
นะ
เออ
ทุกครั้ง
เหมือนน้ำไว้อยู่นะ
น้ำว้าก็ส่องดูน้อง
แต่พอเราเห็นสะบัดหัวออก
ฮัลโหล ฮัลโหลตัวเล็ก
แต่แต่ว่าคือว่าจะมาต้มเนื้อไหนจะไปแล้วละปล่อยให้ข่อยย่านข่อยบ่กล้ากินตัวมัน
ฮัลโหล
อุสบะ
มันน่ะ กินหญ้าเป็นไปเนี่ยแม่ เอากินยังสั่น
กินนมแม่
กินแต่นมอย่างเดียวเตะกินน้ำเป็นไป เอาคือคนนี่แหละเนาะ
กินน้ำเลย
เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะ
ก็วัวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ดูซิวัวมีนมกี่เต้า
มีนม
วัวมีสัตว์กี่กระเพาะ
มีสี่
กี่หัวใจ
กระเพาะหมักกระเพาะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้ย ปลาท่องโกเอ้ย
ห้อง
โอ้โห
โกเอ้ยโก
แม่มันนี่กูว่าตาลายวะ จับก็ค่อยถือ
ดูมันห่วงลูก
เอาจริงๆลูกมันมุดมาทางแนวได้เลย
ฮะ ว่าไง ว่าไงครับชูโม่ครับ
โม่ โม่ใช่ไหม
ชูโม่เอ้ย
โมโตแล้วแต่ก่อนเด็กเลย
ทุกหัวมีกูแข็ง
แต่ก่อนมันเล็กกว่านี้
ซูโม่มีคู่แข่งแล้วซูโม่อะเจอปลาท่องโกมา
หลายไม้ตัว ต้นเปียกไม้ตัว
หัวหมก
ใคร มีคนจองแล้วเตะเนี่ย
เอ๊ะเฮ้ยมันมันวิ่งไปมัน
ไอตัวเล็กมีคนจองแล้วเหรอตัวเล็กเอ้ย ใครจองวะเนี่ย
มัน
เอาดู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 ออกมาได้แล้ว <laughs> ออกมาแล้ว
ไหน
เอ้าเมื่อกี้มันคลานออกมาได้นะ
เออ
ก็มาเลยน้ำมันกินขามึงไปแล้ว
ใช่เมื่อกี้มันออก <laughs> ถ้ามันไม่มีมุงมันออกได้
ย้ำมือแรงออกมาคากีดีเด้ นี่นี่น้องเขากำลังลอง
อี อ้าวออกมาแล้ว
ยายตอนมันบ่ไม่เหยียบ
กำลังฝึกใช่กำลังฝึก
มันขาดเบิดหรอ
อ้าวฝึกออก
แม่ก็ให้กำลังใจหรือห่วง ไม่ต้องมามองแรง
ครับโทรศัพท์ครับ
ดิฉันฉัน
มันน่าไม่มันก็เลย
ตัวเยอะมาก
ครับผม ครับผมก่อน
กระบง
ครับผม
บ้านเราจะมีลูกออกมาเป็นตัวเมียไหมเนี่ย
อืม
เพราะว่าตัวเมียตาจ๋าบอกว่าอุ้มมาได้เลย ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวอีกจูดี้ก็จะคลอดแล้ว
จูดี้ตัวไหนอะอ๋อ
จูดี้นะจูดี้ได้ตัวเมียอยู่แล้วเพราะเขาแยกเพศเขาผสมพันธุ์แบบแยกเพศเป็นเพศเมียเลย อันนี้ไม่ได้แยกเพศ
อ๋อตอนนี้แยกผิด
ปุกกี้ไม่ได้แยกเพศไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
เว้ย นั่นแหละเมื่อเช้าหนูโดนอย่างเงี้ยแหละ
ระวังเลยลูกแม่เขาห่วง
ตอนนั้นหนูดูทางประตูค่ะมันก็มา
ไปดูฝั่งนู้นสิ
เขาก็ห่วงลูกเขาเป็นธรรมดา น้องโมเนาะ
คลิปยาวเนี่ยคือต่ำกว่าสามนาทีได้ไหมไม่ได้
ได้ได้
แม่คะถ้าลูกมันออกมาเป็นตัวเมียแล้วตาจำจะอุ้มมาเลยเหรอ
อืม
ตัวเมียน้อยไหม
ตัวเมียก็เอามาไว้เป็นแม่พันธุ์
ตัวเมียน้อยมากเลยนะ
ก็ไม่น้อยหรอกลูกก็มีเยอะก็แล้วแต่ เราไม่ได้คัดเลือกเพศ
โคโลมาเอกเป็นตัวแม่อีกแล้วเหรอเอ้ย
แม่เวลา
อันนั้นตัวแม่เพราะว่าเขาแยกเพศไว้
เป็นตัวผู้ใช่ไหม ตัวแล้วแยก
อืม
คือตัวเมียดีกว่า
นอกจากว่าหมอหยิบหลอดผิดนะ หยิบหลอดผิด
ออกได้
ระวังนะพี่พีระวัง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 นั่นเห็นไหม
ใช่ใช่
เก่งหมดเลย
เขาห่วงเขาห่วงมากเลย
ธรรมดาโลกเป็นธรรมดาแต่เขาออกมาหาเราไหมล่ะ
ไม่แน่นะเขากำลังหาวิธีอยู่นะ
ตอนนี้กำลังหาแต่ละคอก
ไอตัวเล็กกำลังหาวิธีอยู่นะ
ถ้ามันมุดไปคอกนั้นได้มันก็มุดไป
นี่นี่นี่
แล้วบามันเนี่ยตัวเมียดีกว่าใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
พอพันกับ
เออแม่แม่แม่ยางน้ำกรดลูก
มันมาเร็วมากเลย
ดูนมไข่
อะไรก็แม่
พอพันบามันมัน
อ๋อพอพันบามันมันมันหลาย
มันอึด บ่ค่อยมี
มันยังก็
บ่ค่อยมี
อ๋อเหรอแล้ว
เจ้าภาพที่จะพันที่จะตัว
น่ะ
เขาจะได้บามันแท้
อันนี้อันนี้คือบามันแท้ใช่ไหม
บามันเลือดร้อย
ก็ก็แสดงว่าก็ตัวผู้ก็ดีอยู่
มันเดินตามลูกถ้าลูก
เดินตามลูกโอ้โห
เขาออกมาไม่ได้หรอกเขาออกมาไม่ได้หรอก
มันออกมาไม่ได้
เจ็บไหมล่ะ
ไม่เจ็บ
ระวังลูก
แต่ตกใจ
เขาออกมาไม่ได้หรอกตัวแค่เฉย
เขาเดินตามลูกเห็นไหมน่ะ เอ้ยน่ะโอ้ยน่ารัก
ลูกก็ดื้อด้วยนะ
ถ้ามีระวังนะ เราโดนแล้วสองรอบ
เนี่ยเห็นไหมมองจิกแล้ว
ดังโค
อีกแล้ว เป้าหมายเล็งเป้า
เราโปรเป็นตัวผู้ใช่หรอ
เป้าหมาย
ลูกโกปิโก้
ล็อกเป้า
เตรียมตัว จู
จู
โจม
จง
ชอบเป็นตัวผู้ใช่หรอ
หยิบหลอดผิดติล่ะหมอหยิบหลอดผิดติลูก
อ๋อแสดงว่าตัวผู้ก็ดีเหมือนกัน
ฮัลโหล ดีหมดทั้งตัวผู้และตัวเมียแหละ
มันจะเล็งเป้าอยู่
แต่ให้สมบูรณ์เนาะ
ขอให้สมบูรณ์